ผมต้องแก้จบไปเป็นหน่อยเราจะพูดต่อไปนะผมเมื่อกี้ทำเป็นที่หมดแล้วนะครับ
ดูครับ นี่เขามากับลายอีกแล้ว
ถ่ายรูปแชร์
เขามากับรองเท้านันยาง
สวัสดีครับเข้าสู่รายการ3วัน2คืน Fight Night เอื้อเฟื้อสถานที่โดยร้านละ3วัน2คืนลาดพร้าว71นะครับที่ให้ Mr. Fight ได้จัดมวยสนุกสนุกให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเรามารู้จักกับนักมวยของเราดีกว่าทางขวามือของเราชื่อ มาจากไหนครับผม มาจากลาดพร้าวนะครับ ส่วนทางซ้ายมือของเราชื่อ ทศมาจากไหนฮะ มาจากสาทรอันนี้เจอกันในกติกาอะไรครับผม เจอกันในกติกามวยสากลนะครับกรรมการสั่งหยุดคือหยุดสั่งแยกคือแยกนะครับ ไม่โจมตีหลังศีรษะไม่โจมตีใต้เข็มขัดนะครับ ครับข้อมูลครับผม
นี่ใส่เสื้อเซเว่นมาต่อยนี่ฮาเลยนะพี่
เวลาพอไหมเวลาพอไหม
พร้อมครับ
โอเค พร้อมนะครับ ชกเอาไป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  เมื่อกี้นี้แตกแล้ว
มีน้องใหญ่ของคุณหน่อยครับผม
อุ้ย มาทักลงเอมาแล้วเอา
เสียงดังฟังชัดนะครับเสียงดังฟังชัด โอ้โหเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาแต่โดนนี่น็อกแน่ เอาจิ้มขวาเข้าไป จิ้มเข้าไป
ลายทั้งวงบวกตีบวกได้นันยางฮะ
หน้าลอยๆ หน้าลอยๆจิ้มเข้าไป ยัดเข้าไปแทงเข้าไปอาวุธ
ไหวหนักสายน้ำเลย
มีหลบครับโอ้ยลอยลอยลอยไม่เอาไม่เอาไม่หันหลังครับไม่หันหลังนะครับ ลองระดับพิชัดคนร่อนนะครับ
เราเนี่ยนะครับ ยกเดียวสามทีเอาให้เต็มที่
แลกกันไปพี่แลกกันไป โอ้ยพรุ่งนี้แม่เรียกกรอกน้ำมาดีแน่เลย
ฟิวฟิวฟิว
ร้อนหวานแดกไปแล้ว อย่าผ่อนแรงในการเชียร์นะครับทุกแรงเชียร์ของทุกคนเป็นกำลังใจให้นักชกทุกท่านนะครับผม ถ้าไม่ฟังเสียงเชียร์ใครให้ฟังเสียงผมนะครับหล่อในใจคุณเสมอสวัสดีครับ
คู่ต่อไปฮาริสต่อยไทยสวยๆสวยๆนะ
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย
พนักงานเซเว่น
ไม่โทรครับไม่โทรครับเรียนเชิญที่เวทีหน่อยครับไม่โทร ไม่ถึงนาทีแล้วครับเหลือไม่ถึงนาทีแล้ว 30 วินะครับ 10 วิสุดท้าย 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา
โอ้สุดยอดมากเลยทั้งคู่ มวยดีทั้งคู่นะผมอันนี้มวยคอนเทนต์นะฮะสนุกสนุกคอนเทนต์นะ